นี้เป็นครั้งที่75ตรง pues mm hmm. กับวันที่23่สามกราคม2 5 1พข้ารเจ้านพระเจ้าในศาลอาเจ้าศขอเป็่งวาจาสารทายายผู้ทธบนถวายเป็นผู้ทธบูวิชาธรรมบวิชาสังฆวิชาและเป็นอาจารยบวิชาด่องค์พระขวัติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จดุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูอาจารย์เจ้าของวิชาจินดาบันีขอที่อธิยา้าหลนยคพ์จงมาทุกงนในการสวดสารทายายของพระเจ้านี <for S 1> ้ ขออนุภาพคุณพระสนะไตยคุณบาอาจารย์เทวดาเทวดาไหว้โปรดจงบทวดาในจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรเกิการสวดสาธยายหมดต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมัญตาจักวาเลโสอัตตราคัสันตุเทวดาสัทธมังโมนีราชัสสุนันตุสารโมกตางสักเเกาวีจารุเปคิริสิคระตะเตจันตาริเควิมาเน ตีเบริเทจะคาเมตตุรุวันนะข้าหนี้เขนอาวุธมีเขติภูมาจะยันตุเทวราชลาธนาวิสเมยยฆาขันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุรีวละวจนนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนรคาโหอิยมพัทันตาธรรมสวนรคาโหอิยมพัทันตาธรรมสวนรคาโหอิยมพัทันตาบทสวดน้ำกาสิทธิคาถานะโมตัสสะภะวะโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะวะโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะบโมตสัพพะโุวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธสัพพะบทสวดสัจจะกิริยาคาถานับถิเมศรนังอัญญังวุฒโธเมศรนังวะลังเอเตนะสัจวัฒเชนะโสดิเมหโฏฏสัพพทานนับถิเมศรนังอัญยังธัมโมเมศรนังวะลังเอเตนะสัจวัฒเชนะโสดิเมหโฏฏสัพพทานนับถิเมศรนังอัญยังสังโฆเมศรนังวะลังเอเตนะสัจวัฒเชนะโสดิเมหโฏฏสัพพทานบทสวดมหาการอนุโกนาโถติอาจิกาคาถา มหากาลุณิโกนาโถอัิทายะสัพพะปานินังกุเลตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะังเอเตนะสัจวัชเชนะมะพุตุสภุปปัตถวามหากาลุณิโกนาโถอิตายะสัพพะปานินังกุเลตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะังเอเตนะสัจวัชเชนะมะพุตุสภุปปัตถวามหากาลุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังกุเลตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะังเอเตนะสัจวัชเชนะมะพุตุสภุปปัตถวามหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังพระขาสเกสุวิหารติกบีรวาตุสมิงมหาวันเอมหาตาภิโุสังเหนัสสังถวัติบัตเตหิยิโธสเดิสภะว่าอรหันเติท้าสหิตาโลกาธาตุเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาวนวติพระขาวันตังทัศนายภิพุสังขันจาราโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหเสยยังโหพระขาสเกสุวิหารติกบีรวาตุสมิงมหาวันเอมหาตาปิพุสังเขนัสสังถวัตวบัตเตหิ วิ่กุศเตยเสพเหว่หัลหันเตยท้าสหิตโลกธาตุหิเทตวตาเยปุเยนะสันมิปฏิตาหัวติพระกวาตังทัศนายาวิคุสังกัญใายันนูนัม่ยามีเยนาพระกวาเตนุปัสังกมยามักปสังกพิตวาพระกวาโตสันติเกปาเจกคาถาพาเสยามาติยาตาโหตาเทตวตาเสยยาถาปิระมะพระวาบริโสดสมัชฌังวาปังภาษาเลยยังภาษาที่ต่างวาบาลนั้นจะมีเชยยะเอวะเมวะตุธาวาเสสุเอ เทเวสุอัน德拉หิตาพระเว่โตบุรโตปาตุระหังสุอันดโคตาเทวตาพระเขันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัตังตุเอกามันตังติตาโคเอกาเทวันาพระเว่โตสันติกเอยิ่มังคาทางอภาสิมหาสสมุยโอปวัดเดสมิเทวกายาสมาคาตาคาตาบังไหยิังมัตสัมมุยอัคคีตาเยวะอัปปนาจิตตสังกันติอันดโขอัปปนาเทวตาพระเขาว่โตสันติเกเอยู่มังคาทางกัาสิตาตระพิกโกสมาทังสุติตังอัตโนอุชุกกรรมังกังสูสารถิวเนตานิคกอเหตวายตุริยานิละขันติปันติตาต อธโคอปลาเทวตาพระคว่าโตสันติเกยิมังคาทางอภาสิเสวขีังเชตวะปริฆังินทขอคเชาเตริสุาวิาจภมตาสุทตาสทอดโคอปปาเทวตาวาโตสันติเกยิมังหาทอภัสิจเกติพุทธังสารนังคาตาเสนาเตขมิสันติอภายยภูมิปะหายยำมนุสังเทหะ เตหังเทวกายังไวิภุเลสันติติอาตัโคเพระวาภิกขูอามันเตสิเยวุเยนะภิคเวทัสสุโลรธาตุสุเทวตาสันิปติตาโหติจตถังกตังทัศนายภิคูสังหันต์ะเยบิเตภิคเวเหสุมติตามัทธานังกระันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระวัตานังเอตตาปะมายวะเทวตาสนิปติตาเยสุสัยสามีเป็นญาเอตระหีเยวิเตภิคเวพระวิสันติอนาคตามัทธานังกระันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานังเอตตาปะมายวะเทวตาสนิปติตา ဘောဂိသန္တိသေယခါပိမေဟံအတရိအာတိခိသာမိဘိခဝေသေဝကာယာဏံနာမာနိတိတ္တအတိသာမိဘိခဝေသေဝကာယာဏံနာမာနိတေအတိသာမိဘိခဝေသေဝကာယာဏံနာမာနိတံသုနာတသာသာဒုကံဝနသီကလိုသာပါတိသာမိတိအဝမတေတိခောတေဘိခ ว่าขวัตโอวันจโสสุภากว่าเอตัโวจาสีโรกับมนุษย์กสามียถธภูมิมาตัสสิตาเยสิตาขิริฆะบาลังวิหิตตาสหาหิตาโมสุสีห์วัสดีนาโลมหังสาวิสังโนโอตารมนัสสาสุทาวิปัสสานวนาวิลาอินโยวันจัสมเตยตวาวเนกาปิโรตเวตตองามันติยิสถานสาวุเกศาสเนระเตเทวัคายาภิกันตเตวิชาณะภิกโวเตจาต่อปมักะลุงตุตวาพุทธตัสสะตนังเตสัมปาตุโลกุญานังอมนุสยสานัสสนัง อภเพเกสตะตามอจขุงสหัสสังอัตสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานธรรมะสูงอภเพเกนาตามธรรมะสูงทิ่ศีรสภาภูตาอุ้งตาจ่าสภาอวิญญาเยาวะวะกิตวานาจักุมาตาตัวอามันตยิสัทธาสาวกเกสานตเนระเตเทวกายามิกันตาเทวิชาณธรรมวิโกเยโวังกิติยิสามิกิลายะนุปุสโสตตาสหสาวะยะขาวบุมากาปิโรวทถวายทิพมโตยุติมันโตวันนะวันโตยะสาจิโน โมทัาภิกามุงพิขุนังสมติงว่านงชาสาหัสาเหมวตายะขานานาตะวันิโดอิติมันโตยุติมันโตวันนวนโตยะาสิโนโมทัมานาภิกามุงพิขุนังสมติงวนังสาตากิราติสาสายขานวันินโดิมัโตยุติมตวันนะวันตศาสิโนโมทัมานาิกรมุงพิขุนังสมติวานังอิเจเตโสลสาสายะขานานาตะวันินโดอิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยะศาสิโนโมทัมานาภิกามุงพิขุนังสมิติงว่างเวสามิตาปัจจัตา ยักขานานาตวันลินอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสษ์ศาสนโมทัมานาภิกกรมุภิกขุนังสมิติโกณังภูมภิกโละเช้าไขโกเวปุลสารนิเวศนังพินโยอนังสตาสาสังยักขานังปายุรุปาสติภูมภิโละเช้าไขโกโสปาฆ่าสมิติโกณังปุริปัญจาฉิสังราชาสตาลโศภาสาสติกันทัพานังอาทิตปฏิมหาราชายัสษสิโสปุตตาปิตรสาพระโวินทัพนำมามหาบาลีที่มันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสษาสิโต โมทัมานาอภิกามุงพิคุณังสมิติคุนังทักขีนังจาริสังราชาวิรุณโถตปัสสาทติกุมพันทานังอธิปติมหาราชายัสสาสีโสปุตตาปิตัสสาวะโวยินทนามามหาขปลาิทิปันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสีโนโมทัมานาอภิกามุงพิคุณังสมิติคุนังวัชิปัญจาร่สังราชาวิรุณโถปัสสาทตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสาสีโสปุตตาปิตัสสาวะโวยินทนามามหาขปลาิทิปันโตยุติปันโต วันนาวันโตยัสสาสีโนโมทามานาอภิกามุงขิคุณนางสมิติงุองนางอุตตรันติอธิสังราชาคูเวโรตปัสสะสติยักษานางอธิปติมหาราชายัสสาสีโสผู้ตามอิตาสาภาโวยินทนะมามหาภรายติมันโตชุติมันโตวันน้าวันโตยัสสาสีโนโมทามานาอภิกามุงขิคุณนางสมิติงุองนางบุริมาสิสังกัระโถทักเนนวิดวงละโกบจิเมนวิดวงะโคคูเวโรตระนิสังกัตโรเตมหาราชาสมันตาจักรโรทิสานทัทละมานาทั้งสุวรเนกาปิโรทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจานิกาสธรรมายากุเทนตุเวเทตุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกรมเสเซนโตจากินุมันทุนิมันทุจาปานาโนโอมันโยจาเทวสุโตจมาตริติตาเสโนจักรนัพโณโนราชาเสโนสโรอาคูปัญจสีโผลเทวตทิพนุสียวัสสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุบีโมทมานาภิกามุงพิภูนางสมิติภูนางอัฐาภูนาวสานาคาเวสาลาสหตาจักกากัรมละสาตลาอาคู ปายาคาสหายาธิพย์ยมุนาสถานลถาจากอาคูนาคาเสสาศิโรอิรวันโนมหานาโคโสปาคาสมิตินวนังเยนาคาลาเชสหัสาหาลันติทิพาทิชาปุขิวิสุตตะจักขูเวหายาสาเิวณปัจจปตาจิตตาลาสุปนัยติเอสนามังอภยันตานาคาลาชานามาสีสุปนตโตเขมะมักาสีิุโตสันนาหิวาจาหิอุบาทวะหะยตา นาคาสุปรรณาสารนภังกางสุภุตังทิตาวัชิระหเสนสังฆังสุราสิตาพาตโลวาสาวัตเสเตยทิมันโตยะศาสิโกกาละกันชามะหามิสมะอสุราธนเวกัสาเวปาติติสุติติจารหาลาโทนงกุจีสหัสตานจามพุลิงมุตานังกัเวเวโรชนามกัสสันในตัวพุลิงเสนังลาหุพระท้าวผู้ไปขมุงสมโยธานิพันธัเตวิภูนังสมิติภูนังอาโปจะเทวะปัจวีจะเตโชวะโยตถาขมุงวะลุนาวะลุนาเทวะโสโมจะยัสสะสาสาหะเมตตากันุนากกยิกา อาคูเทวายด์สาศิโนทะเสติรัตธากายาทะเพนนาตวันนิโรอิทิมโตยุติมัโตวันนะวันโตยัสาศิโนโมนะมานาอภิกามุภิกูนังสุภิจินคนังเวณทูจเทวาสหะลีจาอัตมาจะุเอยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูบุรักิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะปรักคูปุรักิตานักกาตานิบุรักิตวาอาคูมันทัมวลากาวะสุนังวะสโมเสโย สกอบางข้าบุตินัทโททัศเสตยทัศธากายาทัเพนานะตะวันนนโตรทีมันโตจุติมันโตนะมันโตยศสาสิโอมโนทัมนาภิกามุวิภุนังสมิติภูนางกถาครูสาภูเทวาชลามกิสีขาลิวะอริจการจโรชาจะอุมมาปุภาลิพาสิโนลุนนาสาธรรมมาจากจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุติลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัศเสตยทัศธากายา สัพเพนานาตะวันนีโนยที่มันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกามุวิคุณนางสมิติงว่านงสมานามหาสมานามนุษสามนุษยสุตมาขีปทาปรตุสิกาอาคูอาคูพโนปรตุสิกาอาถาคูขันยโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายัสสิโนทัศเสติทัศากายาสัพเพนานาตะวันนีโนยที่มันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกามุวิคุณนางสมิติงว่านาง สุกากรุมหาลุนาอาคูเวคณาสาสาโอทาสะคยยะหาอโมขาอาคูเทวาวิศขนาสทามตตาอารัชามิสุการยุิสาสิโนธนยางอาคาปชุนโยนิสาภิวัตติท่าเสตย์นะทากายาสเมนานัตวันิโนอิติมันโตโยติมันโตวันนาวันโตยะสาสิโน โมทมปนาภิกามุงภิกขุนังสมิติมุนังเขมิยาตุสิตายามากักาจะยสัสิโลสัพพิตกาลามเสถาโชติกามาจะอาสวานิมานติโนอาคูอาถาคูมณัติเนมิทาถ้าเสถตถ้านัทธากายาตเปนะนาตสวานิโรณามันตึญะนักขันชุ่ยเยจันเยดิสาสสะ ปัจุตตาชาติวิถีหลังโกคาตินนาวนาสวรรงทเสมาฆาตตรังนาคังกันทางว่าสิตาสิตังสุภามาพระรัตโตจาปุตตาอิทิพุโตสหัสตึงมารโลติโสจาโสภาคาสตรีคนางสหัสสภามัโลกาณาวะหาพามาพิติสติอุปาปนโนชุติมันโตวิสมากายโยยัสสาสินโสทัศเศสัอิสระอาปูปเจกาวสวัตติโนเตสัญญามัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจาสัพเรียภิกันเตสินเจเดเวสภามเกมาลัสเสนาวิกามวิปัสสักนราหัสามันทิยังเอถะคันราหาพภันนะถาลาเคนะพันธมตตุโวสะัน Budhiwati Thamawo Mochitakoti Nangiti Tattha Mahaseno Karena Mahasena Agpere Siva Nigga Thamahatjasa Langatawana Merewang Yathapawusagomi Ko Senayanto Suvishko Tattha Swojuta Budhi Sangputo Senyang Waseh Tanjasa Pangavinjaya Wawakitwani Jatupuja Tata Amatayita Tha Sabha Sasanera Te Malasena Api Kanta Te Vichana Thapi Ko Te Jata Tapamakalum สุตวาวุาธาัสาสะสะสันนังวิถลากิจิปะกมุงเนสังโรมปิสยุงสะเพวิชิตสังฆามาปยาติตายะศาสินโอมโมทันติสาพุเตหิสาวกาเตชเนสุตตาตีบทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสาละตนาตยธรรมิกาเตชาปสิติปัสสิเท,ทวานาลาโยปะละเมสุลาสิติภามมาจะอินทาจะาจาตุโลกาคัมภีร์ละขกา,าสัพุทาภูตุคังคาจัสพมาพมะชัยยปสิติ พระวันตุเตชัยยะชัยยะทอละนี่ทอละนีอุททิอุททินาทนาทีชัยชัยยะฆคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนเมรุราชพุนนาละชีชัยชัยยะคำทีละสงทีนาเขตนาคีปีสาจบุตการิชัยยชัยะทุนนิมิตาโลคี ชัยยะชัยยะสิงคขีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะว่าลุนนมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาขกุละขันโทชัยยะชัยยะขันชะคนนถลงสุกาละภูชงศีหพยักขทติปาชัยยะชัยยะว่าลุนนมุขขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุนสุทิโนรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะทอรณนีตะเลสทาสุชัยยะ ชัยยะชัยยะทอและนิสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกลาลัญยาพวะเคชัยยะชัยยะวัุนนยะเคชัยยะชัยยะลักเสสุรภูชาเตชาชัยยะชัยยะพมเณนักนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัย ชัยยะชัยยะปัตวิงสัพังชัยยะชัยยะอรหันตาปาปเจกับพุทธะสาวางชัยยะชัยยะมเิสุโลฮะโลฮะลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุระโคชัยยะชัยยะนาโควิลุนหโควิลุปะโคจันทิมาลวิอินโทจจเวนเตโยจักุเวโรวัลุโนปิจักีวาโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตะลักโกอัฐาละสัมหาเทวาสิทธิตาภาษาอาทโย อิส <ersch> ีโนสวากาสัมภาชยลาโมภวันตุเตชายะธัมโมตะสังโฆตะทัสสะภาโตชายะกังเอเตนะชายะเตเชระสยโสทีภวันตุเตเอเตนะพุทธะเตเชโนโหตุเตชยมังคะลังเสโยภีพุทธะสิริภะโตอยัมมะลัสสะจัมปะภิมะโตวะละสะโยโคสะยัมโพสีมันทีปะโมทิตาชายะตะตาวัมมะคะนามเอสีโน सयोपि पुतससिरीमतो अयंमा सच्चपा विमतोवलासयो कोशयम् पोसिमन्ते प्रमोदित्ताशय यतथ इत्तकणा महसिनो सयोपि पुतससिरीमतो अयंमा सच्चपा विमतोवलासयो कोशयम् पोसिमन्ते प्रमोदित्ताशय यतथ देवकणा महसिनो सयोपि पुतससिरीमतो อยังมาลสัจปาปิมโตบาลาชโยอุโคสยามโพสิมันเทปโมติตาชัยยตถาสุปันนคณาเมเหสีโนสชโยปีพุทธศาสิริมโตยังมาลสัจปาปิมโตบาลายโยอุโคสยามโพสิมันเทปโมติตาชัยยตถานาคคณาเมเหสีโนชโยพีพุทธศาสิริมาโต ยังมาละสัจปาบิมาโตมาละเจโยโขสยามโคธิมันเทปโมติตาชัยยตถาสภามะคะนามเฮสิโนชยยันโตโพธิามุเลสังกยานางนันทิวัตโนเอวังตะวันชโยอิชยาสุชสยมังคะเลยปลาจิตตันลังเกสีเสปทาวิโปคะเลียปิเสเกสะพะวุธานางอาคราปโตบำโมตติสุนัขาตัง สุงขลางสุปาพาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหูโตจะสุยทังความมัจจาทิสุปัาขีนางกายกรรมมังวาจาคมังปัาขีนางปัาขีนางมโนกรรมมังปณิทีเตปัชขีนา ปัทภิกลานิกาตวานะรพันตเทปัทภิกเนเตอธัรธาสุกิตาวิรุณห菩萨สเนอโลคาสุกิตาโหทาสหัสเพหิยาติภิสุนันตุโนโตเยเทวาอสมิงธาเนอจิคาตาทิอายุกาสธาโหนตสุกิตาโหนตสาวัตธาลาขันโตสาปัะสัตตานางลาขันตตสินัสสานาง ยาคาติปัฏฐานาเตสังสเปภูเรนตุมโนลทายุตกาเลปวัตสันโดวัตสังวัสาวาหะกาโลคาตุปัตวาเตสังนิวาเลนตุจัสัปทากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยาธาอรหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังมากวาสาวิติยังวิหารติเชตวเนอนาคินักาสะอาลาเมีตะตตาโขปะกวาภิกขุอามันเตสี พิฆาโตติพระธันเตติเตพิขุพระโควาโตปัญจัสโศสุพระโควาเอตถาวโรจะอุปาทาวาพิฆเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมสิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจาติตังตถาคโตอภิสังขุจเตอภิสเมิเตอภิสังขุจตวาอภิสเมิเตวาอาทิกาเตเทเสติปัญญเปติปัญเตติวิวัลติวิภัสติอุตานีกโลติ สัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวัสสาถาตุสัมมติตตาถพภนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตอภิสัมมุจเจติอภิสมมติอภิสัมุสิตวาอภิสมิเตตวาอาติกเตเทเสติปัญญะเปติปัตเปติวิวัลติวิภัสติอุตานิกรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาพิคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิ่ตาวสาษาตธรรมจิีตตาธรรมนิยามตาสัพเพธธรรมมาณตาติตังตถาคตโตอภิสัมมุชเตียภิสเมเตียภิสัมพุชิตตวะภิสเมตวะอาติกเตเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวาลติวิภัสติอุตานิกโลติสัพเปธรรมมาณตาติสามโคคุะพระเขาว่าอาตมันอาเตภิกขุพระเขาว่าโตภาสิตังอภินันตุนตีบทสวนพระเถระตะคานา อิตยต่างนานาว่าขมอยะนาปฏิกางเขอนาคตังบุคคลไปควรตามที่ถึงสิ่งที่รวมไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพ้วงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาติตามวิหีนันตังอภารตังจะอนาคตังสิ่งเป็นอนดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นแตโยธรรมสัตตาตถา,า,า,าวิปัสสติอสังขิลังอสังุงปังตังวิธามนุษย์พรรคเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างจำแจ้งไม่งอนงันคอนแขงเขาควรเพราะนาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจมาตปฟังโกชัญญามะระนางสุเวความเพลี่ยนในกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้นพวกนี้นาหิโดสังคาลันเตนะมหาเสเนนะบจุนาพรกการเปลี่ยนดอกจุนาซึ่งมีเสนามาว่าย่อมไม่มีสําหรับเราเอวงวิหาที่มาตาปิงห์โหลัตตามาตามที่่ังตังเวพระเทกรัโตติสตโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกงทางทงตะวันกางคืว่าผู้เป็นอยู่แม้พียงหลากีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวทปัจเจกขณะสเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทำั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทำั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทุกคนยากพเพราะเกิดข,ขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและนิช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของม่ยังยืนทุกวงัวนะงวะละนังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังม่ใหญมลิต่พังอันเราจะพึงตายเป็นแดกมละนังกัยสศนางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของม่เที่ยงมะละนังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะวันที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญานโนขันปัสจาวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสร็จแล้วอธิเสสสิจากนทัพปัตทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขาลังอีวะประดุดดังว่าทอนไม้และทอนฟืนนี่ละถังหาประโยชน์ที่ได้อานิจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เจยงหออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุปาทิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังมูปสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สเพสาตาเมลันติจะสัตวทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่เมลิงสุจามลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังมลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมอเอธาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบนส่วนเมตตาอย่างกินจิอย่างกินจิกุศลังกำมังสเพยิพเตหิกตังปุญยังโนอนุมโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทเว,วะอสมิงถาเนอธิคตาชิคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนโต ตุขะปมุตตันตูมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขะปมุตตันตูสัพเพยัติกาสุขิตาหนตุทุกขะปมุตตันตูสัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุกขะปมุตตันตูสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขะปมุตตันตูสัพเพอาจาริยุปัชัยยะสุขิตาหนตุทุกขะปมุตตันตูสัพเพนักขตาสุขิตาหนตุทุกขะปมุตตันตูสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขะปมุตตันตูสัพเพสามตินันสัพพิชันตุโมเบููชา นะโมโพธิสัตตอาคันติมายะอิติพุทโวานะโมโพธิสัตตอาคันติมายะอิติพุทโวานะโมพธิสัตตอาคันติมายะอิติพุทโวาปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิดีทูเปก์คาเรโพธิกาเรตะยิ่งตะฮิ่งกาธรรมทานเนนัพระวันตูปูชิตาโสนที่กอรลเตนกขปิหารลมันทะเลเหตุลาเดชะนาวิกาจะพิโหสาลาปิการฐานนภติวาสกาคามาจะเตสาริขมาจีศาลาสัปานะปูตาสุปิตาพะวันตุเตชลาพุชาเยปิจานะสัมบวาสังเสริชาตาเทวุปปัติกา นิยานิกังธำเมาวราหลัิจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกโลตุสังกยังธาตุจิรังสตังธรรมโอธรรมวัาจับุฟลาสังโฆตุสมะโควะอัถายะจะหิตายะจะอเมิเอละขตุสะธรรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุติสัมปาปุเลยามะธรรมเเมยาิยัปเวทิเตปัสสันนะวัตุสัพเพปิปานิโนพุตัสสนเนสัมมาทังเวชโตกาเลเทโวภวสตุปุจิปาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทะนิมาตาปิตาจารัลชังนิจังละขันติบุตรกลงเอวังธรรมเเอลลาชาโนปชังละกขันตุสัพพสชา เทวตาอุโยชาณคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขปิยปัตตาเจนิปิยโสกปัตตาเจนิโสกการโหนตุสัพเพมิปานิโนเอตาวตาจะอามิหิสัมปตังจะสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพปสัมปติสิทธิยาทานังลัทธันตุสัทธายัศีลังลัทธันตุสัพพะธรภาวนาพิรตตาโหนตุขจันตุเทวตาขจันตาสุขังละคาถาโหนตุสัพพังสุขังขลังละทันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิลันตะังโหนตุสัพพังสุขังขลังลัพทธันุภาเวนะโสติหุนนััตง วันตุสัพังุมาขลังนัขันตุสัพะเสวตาสัพสังขานุภาเวนะโสติหุนตูนลังตังสัพเทพุทาพระลปตาปเจกันันตะยังพลังอรันตอนตเตเชนะังมันนามีสัพพโสสัพเทพุทาพระลัปตาปเจกันันตะยังพลังอรันตาอนตะเตเชนละครังมันนมีสัพพโสสัพเทพุทธาพระลับปัตตาปเจกานันตะยังพลังอรันตาอนตเตเชนะ Lakang Mandala, Misa Pasoh, Sape Buddha, Pala Batara, Batjeganan, tetapi yang pelanggaran tanah, tetapi senarai Lakang Mandala, Misa Pasoh, Sape Buddha, Pala Batara, Batjeganan, tetapi yang pelanggaran tanah, tetapi senarai Lakang Mandala, Misa Pasoh, Sape Buddha, Pala Batara, Batjeganan, tetapi yang pelanggaran tanah, tetapi senarai Lakang Mandala, Misa Pasoh, Sape Buddha, Pala Batara, Batjeganan, tetapi yang pelanggaran tanah, tetapi senarai Lakang Mandala, Misa Pasoh. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอหนองเ้าอุทิศไหวาเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบระมราชินีนาถพระบระมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรค์คารายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้วคาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าจงมีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดการนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมรนาสาธุการในบุญบุศสนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมสงอ์ุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเสตฐิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทุกประที่3สามสี่กงโมลเลดได้จะสร้างขึ้นเป็นเพียบด้ยวดยพุทธานุภาพเทวานุภาพและเอียทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์กเมย์ฝนได้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชาทุกประการเชิญสาธุ